วิธีการถอดผ้าและใส่ผ้าคาร์ซีทรุ่น One Fix 360 Season2 i-Size ปลดกระดุมด้านล่างและดึงสาย Belt เพื่อถอดชิ้นซัพพอร์ตด้านในออก จากนั้นปลด Belt ออก โดยปลดจากด้านหลังเพื่อคลายสาย Belt ออก จากนั้นค่อยๆดึงผ้ารอง Belt จากด้านหน้าสอดมาด้านหลังเพื่อทำการถอด และอีกข้างสอดจากด้านหลังไปด้านหน้าเพื่อทำการถอด ถอดส่วนพนักพิง โดยปลดตะขอตรงด้านหลังออกจากเบาะทั้งสองฝั่ง จากนั้นดึงตะขอด้านหลังคาร์ซีทออกทั้งสองฝั่ง แล้วจึงจะสามารถถอดออกจากคาร์ซีทได้ ดันชิ้นส่วนด้านข้างขึ้นและแกะออกทั้งสองฝั่งเพื่อทำการดึงผ้าออกจากตัวคาร์ซีท และนำสายต่างๆที่ติดอยู่กับตัวเบาะทั้งหมดออก เพื่อทำการดึงเซ็ตผ้าออกจากตัวคาร์ซีท ขั้นตอนการถอดชิ้นซัพพอร์ตเพื่อนำไปซัก ปลดกระดุมทุกส่วนออกจากกัน วิธีใส่ผ้าคาร์ซีท One Fix 360 Season2 นำเซ็ตผ้าส่วนพนักพิงใส่เข้ากับตัวคาร์ซีท จากนั้นนำยางยืดใส่เข้ากับตะขอตามรูปนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนการใส่ Belt นำผ้ารอง Belt สอดจากด้านหน้าเข้าไปด้านหลัง และอีกข้างสอดจากด้านหลังเข้าไปด้านหน้าค่ะ จากนั้นเกี่ยวที่ตะขอตามคลิปได้เลยค่ะ นำสาย Belt สอดเข้าเซ็ตผ้าทั้งสองฝั่ง ข้อควรระวังอย่าให้สาย Belt พันกันนะคะ จากนั้นเกี่ยวเซ็ตผ้าเข้ากับตะขอด้านข้างได้เลยค่ะ สอดตัวล็อก Belt ขึ้นไปบนเซ็ตผ้า จากนั้นค่อยๆใส่เซ็ตผ้าเข้ากับโครงคาร์ซีทให้เรียบร้อยค่ะ พับตัวเซ็ตผ้าและสอดเข้าด้านล่าง จากนั้นเก็บขอบผ้าเข้ากับตัวคาร์ซีท โดยใช้พลาสติกแข็งในการช่วยดันผ้าให้แน่นค่ะ ด้านข้างเราจะพับเซ็ตผ้าก่อนนะคะ แล้วจึงใช้พลาสติกในการดันให้แน่นอีกครั้งค่ะ นำชิ้นส่วนด้านข้างใส่เข้าไปให้ลงล็อกทั้งสองข้างได้เลยค่ะ ติดกระดุมด้านล่าง ขั้นตอนการใส่สาย Belt นะคะ ลักษณะที่ถูกต้องคือต้องนำด้านที่เป็นตะเข็บขึ้นค่ะ จากนั้นคล้องเข้าตะขอให้เรียบร้อยทั้งสองฝั่ง ขั้นตอนการใส่ชิ้นซัพพอร์ต นำเบาะรองนั่งใส่เข้าไปในเซ็ตผ้า จากนั้นนำชิ้นซัพพอร์ตใส่เข้ากับตัวคาร์ซีทตามสรีระของเด็กได้เลยค่ะ จากนั้นดึงสาย Belt ขึ้นบนเซ็ตผ้าและจัดให้เรียบร้อย แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ